เอ้ยพี่ซอยเดี๋ยวออกไปกดให้แป๊บนึงแป๊บ
นี่ครับพี่เฉลย
นี่ครับผมครับอิ่มๆครับ
ฮะ
คุณแผน dowtown ครับ หาสาวเคียงข้างครับแถวนี้มีไหม
ลีซอล้อเสียบชื่อใหม่
ไม่มีหรอกครับลีซอล้อเสียบมีแต่ลีซอล่อซี่นะครับ
พี่ทศพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ยิบไม่เอานามสกุลกูมาด้วย
เลข2114
207ไอ้หลง
กระเป๋า
207ไม่ได้นี่หลังดีไม่ได้นี่มึงต้องไปซ้อมนี่ หลังไอ้ดอบอะ
ไม่ก็อย่างนั้นเราก็ได้ไงพี่คนละ50,000อะอย่างนั้นเออหลังนี้ต้อง
ไอ้หลงมา50,000มา
อะไรพี่50,000อะไร
อ้าวก็เมื่อวานไง
เอ้า เมื่อวานยังแข่งกันไม่จบเลยเมื่อวานยังแข่งกันไม่จบเลย
กระเป๋า1955ครับ
อะไรพี่
สุภพงศ์ครับ
อะไรนะ
พี่โฮมไงทำไมพี่แต่พี่นั่นนะผม
นี่เล่นขี้มูก
เอ้ยวันนี้ใครลาบ้างอะ ไอ้แสนคนเดียวใช่ไหม
ไอจีเลย
ไปไหมพี่ซอไปไหมเดี๋ยวผมไปได้ปากหลามให้พี่ไปเล่นไม้
ไปไหน
พอไหม
ซ้อมไหนวะ
วอด
มันไม่พอมันคนอ๋อไอ้แสนไม่อยู่หรอ
ใช่
อ๋อได้ไปได้น้อง
พี่ซอไปฟังประชุมมายังพี่
ยังเลยประชุมกี่โมง
ก็เป็นตัวสำรองนะ
ครับ
ไม่ใช่ประชุมไปแล้วหรอ
ไม่มีใครประชุม
อะไรประชุมอะไรกูไม่เห็นเขาประกาศ
ประชุมอะไรน้องเนี่ยมึงถามเนี่ยมึงถามหน่วยข่าวกองเนี่ย
นี่
ไม่มี
ในดิสเขาบอกวันที่11อ่ะผมไม่
เนี่ยมึงถามเรื่องข่าวกองของแท้
ซอแล้วไปใส่
ไฟล์สูตรหรือเปล่าครับ
ซอแล้วไปใส่อะไร
มาแค่ไฟล์สูตรเฉย
เดี๋ยวไปใส่แล้วเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวไปใส่
เดี๋ยวพี่ซอไปเล่นไม้แทนผมไหมผมไปเล่นไหม
ไอเซย่าเดี๋ยวพี่สลับชื่อเองนะสำรอง
ได้
ไหมโอเคครับ
อุ้ยสลับชื่อ เซย่าบอกหวานเจี๊ยบ
แต่ว่ามือปืนตาเลดล้มสว่าง
ให้มานี่หน่อย
มึงเห็น SMD เขาอัดฉีดไหมเดี๋ยวซออัดฉีดนะเว้ย
อะไรนะ
พี่ซออัดฉีดเท่าไหร่พี่ซอ
ถ้าได้แชมป์เลยถ้าได้แชมป์เลย
หัวละหมื่น
เท่าไหร่
ว่าไป
โอ้ยคิดหนักเลยสัตว์
หัวละหมื่น
ของ SMD เขาสองรอบแสนหนึ่งนะพี่
ใช่หรอไอ้ผัดแสนนึงเลยหรอ
พี่เป่า
ไม่แต่มึงได้ตังค์ในไอซีไงมึงได้ตังค์ในไอซีไงนะ10 ล้านอ่ะ
ให้แก๊งไงบอ
ก็10แดงก็ให้แก๊งไงทำไม
ไม่ส่งเงินแก๊งหนึ่งเดือนมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วอาชีพมีอยู่แล้วน้องอาชีพมีอยู่แล้วมีให้อยู่แล้ว
ว่าไป
ไม่ส่ง
สปนปัญโยไม่มีเสียแค่นั้นแหละ
โหไม่ส่งแก๊งหนึ่งเดือนนี่จะยุบเถอะกันอ่ะ
ดาบช่องมึงเขาบอกว่าคุยอ่ะ
ไม่ส่งแก๊ง
ไม่ยอม stream
เดือนนี้
เว้ย
stream ตอนกาชามาไอ้ขี้
แต่รองเท้าอะไรของพี่เนี่ย
อ้าว มีแต่คนถามมันปกติ
รองเท้าอะไรวะพี่ไปทำสวนเหรอ
เลี้ยงวัว
อ๋อ
ใช่วัวชื่อลีซอ โอ้ย
หลำลูกหลงอ่ะ
พี่เลนพี่เลน
พี่ไหวพ่อพี่ยัง
ลูกหลงหลำลูกหลง
พี่บอลมันเข้ามาเมื่อกี้มันบอกมันลืมใส่กล่องมาก็เข้าไปมันไปเปลี่ยนก่อน
หลำลูกหลง
มาลูกสาวคนโต
เปลี่ยนอะไรวะ
เสียเรียนครับเสียเรียน
ว่าไงน้อง
พี่เรียกบอกว่าไม่แย่นะ
หลำลูกหลง
ไม่แย่ไม่แย่แต่เจ็บนะ
ดูไอ้นี่อยู่
ไม่แย่นะ50นะ50ไม่แย่นะ50ไม่แย่นะ
ไอ้ไฮวันนี้ว่างใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปซ้อมด้วย
ได้พี่ได้
เดี๋ยวไปขอไปเปลี่ยนรายชื่อก่อน
ไม่หลงมึงจะ1-1ไหมล่ะ
ไอพี่1-1นะพี่ก็แพ้อีกอ่ะ
1-1 200,000เลยไหมล่ะ
แต่พี่ก็แพ้อีกอ่ะ
กล้าไหม
ปัญโย
ไม่กล้าก็เงียบไป
สปอนย่าลาเหร
ย่าไม่มาครับย่าไม่มา
พี่แพ้แล้ว
วันนี้ลาใช่ไหมคะ
ใช่น่าจะลา
จะได้เก็บตังค์
ได้
ทศพลได้ตังค์ยังคะ
ได้ครับเดี๋ยวจ่ายครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นเรื่องไงเนี่ยบอลคู่แก
ยังเลยไอเจอยู่ไหมอ่ะ
ไอหลงพี่หาแรงงานเพิ่มมา
ไอเจอยู่ไหมเจ
เห็นไหม
แรงงานอะไรวะพี่
ไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
แก้ก่อนไปซ้อมได้
แก้ก่อนไปซ้อมได้อยู่
เฮ้ยอย่าดัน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 
โอเคแก้ก่อนไปซ้อมได้อยู่เนาะ
ทีพี่ซอทีพี่ซอ
ฮัลโหลครับแก้ก่อนไปซ้อมได้อยู่เนาะ
ไม่รู้ว่าเขาจะให้แก้เปล่าวะเขาไม่น่าให้แก้
แก้ที่วัดไหมล่ะแก้ที่วัดไหมล่ะได้นะ skip กลางไปเลย skip กลางไปเลย skip กลางไปเลยกลางวัดไปเลยไม่ต้องมีข้ออ้างเอาแต่ก็แสนนึงอยู่นะแต่ก็ติดแสนนึงอยู่นะ
กูพาคนขี้เกียจมาหาเพื่อน
โอ้โห
ใช่
เฮ้ยออกเลยรอเข้ารอเลยป่ะวะแก้รอเลยอ่ะ
แผนจนตรา
ที่ไหนมันก็ตัวลำแล้วแต่คนเหมือนกันครับพี่
ไม่ละกล้าหรือเปล่า
อันนี้เรื่องพันข้าว
แต่พี่แพ้นะ
ได้ครับ
น้องกล้ามันแหละแต่น้องกลัวพี่แพ้ไงน้องไม่ได้อะไร
เขาไม่ไหวกันแล้วหรอก2-2มันก็รู้อยู่ไอ้ยี่50เมื่อกี้
เสร็จแล้วเข้า
เฮ้ยอย่าดันเลยเจยี่อย่าดัน
ดังนายเขาเข้ามารอนานแล้วนะ
ได้ เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
วัดห้ามเดิมพี่
จะไปจกอะไรเขาไม่รู้ด้วยไอ้หลังเนี่ยตัวเลือเลย
จะจกอย่างเดียวอ่ะไอ้หลัง
ว้า2 เม็ดครับอิ่มอิ่ม2 เม็ดอิ่มอิ่ม
เอ้ยเช็คก่อนเช็คก่อน
เช็คก่อน
คืนพี่เปา
ต่อแถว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 
ไม่ไฮไลท์ส่งแล้ว
เด็ก
ไม่ส่ง
ครับเด็ก
โอเค
ต่อแถวตามบ้านทั้งหมดจัดแถว
อะไรไม่เป็นไร
ทั้งหมดจัดแถวเร็ว
ต่อแถวดี
เฮียกบใครร้องวะ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
เร็วสักแถวแล้วสักแถวเร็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 วเสียเวลา
อะไรต่อแถวก่อน
ซอหันหน้ามาทางนี้ดิ
ไอ้ผัดมึงรบกวนให้เกียรติกันหน่อยบอลไปไหนวะ
บอลลืมใส่เกาะมาพี่
ไอ้หลงขาดย่า พี่หลำขาดใครครับ
แสนโซนแสนซวย
แสนโซนกับฟูจิเฮ้ยฟูจิ
ฟูจิอยู่
เจ
ไอ้บอลพี่บอลลืมใส่เกาะมา
อ๋อแล้วมันไม่ได้มาเหรอ
เมื่อกี้เข้ามาแล้วพี่
เข้ามาพี่เข้ามาแต่ไม่ได้
ออกไปก่อน
พี่โลครบโอเคจะมีแค่แสนกับย่า
แต่กับย่าลางั้นก็เดี๋ยวเงินก็เที่ยงคืนแล้วกันครับ airdrop เที่ยงคืนทุกคนถ้ายังไม่ครบ
ก็พี่เอาของ airdrop ให้เลยลูก3 โมง
เอาร้อยย่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันจะปนกัน
อ้าว
ได้ใช่หรือไม่ให้พี่คุโรก็ได้ให้พี่คุโรได้
ไอ้หลงเข้าไปไว้นะ
โอเคโอเคเจอกันครับทุกคน
อยากแพ้อ่ะพี่ดิ
ต้องให้น้องมันไปซ้อมกันครับช่วงนี้เดี๋ยวมันใกล้จะแข่งแล้ว
ป้าแถวนี้
เอ้ยไม่ได้ซ้อมใครวะ3 ทุ่ม
ไม่รู้
ดักไซไอ้ดักไหนอะดักไหน
ไม่รู้
ดักไหนที่เขามาแย่งจกปูน่ะนะ เดี๋ยวพาพี่ไปเปลี่ยนอะไรชื่อก่อนไปพร้อมกัน ดักไหนพี่มีปัญหาด้วยอยู่ด้วยดิ เคยแบบ มีปากมีเสียงกันอะ
พี่รู้ไหมตอนแฟนผมยังไม่เข้าอ่ะผมไม่จนเลยนะไม่พอแฟนผมเข้ามาผมเริ่มจนแล้วอ่ะเชื่อไหม
อ๋อมันเป็นงั้นเนาะ
เออถ้า300 โลไปอ่ะผมบอกน้าแฟนผมแบบยืมไปใช่ไหมเออผมบอกว่าจ่ายค่าเช่าเลยนะแฟนผมบอกว่า ไม่ต้องจ่ายแล้วพี่ว่าผมจะได้ไหม มันก็ไม่น่าได้อ่ะถูกไหมล่ะไม่น่าได้ตังค์
ใช่ คุณมึงพูดอะไรนะไม่ได้ฟังเลย
ไป รีบบอกเขานะ
สภาครับมาแจ้งเปลี่ยนรายชื่อ 12 12 ครับ
ครับว่าไงครับผม
สลับชื่อ 12 12 ครับเอาคนชื่อเซย่าครับสลับ
เซย่า
นะครับ ตัวสำรองครับ สภานี่เหมือนบ้านหลังที่สองจริงนะเว้ย มาทุกวัน มาทุกวี่ทุกวัน ตอนแข่งพี่ก็ตัวสำรองใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ผมรอ standby น้องๆมันเผื่อมันไม่ว่างกันเผื่อมันไม่อะไรกันไง แต่จริงๆมันก็ต้องว่างแหละ
เซย่ารายชื่อที่13นะครับ
ใช่ครับ
สลับเป็นใครครับ
เป็นลีซอครับ
เป็นลีซอโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยว
ตัวขาวยังวะ ขาวจ้าตัวขาวจ้า ผนังว่าขาวแล้วแต่ตัวสภาขาวกว่า ว่าไป
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะส่งไอ้นี่ให้
ขอเบอร์เลยเหรอครับ 36710ครับ ขอแล้วไม่ทักมาโกรธนะครับ
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ทักรักไม่เกิดนะครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แต่ถ้าทักอะ
อย่ามาปฏิเสธอย่ามาปฏิเสธเลยครับ
แต่ถ้าทักอะพี่ซออาจจะไม่ได้เกิดนะพี่
36710นะ
ครับผมทักมาด้วยนะครับ ดูดิเฮียเขายังขอเบอร์กูเลยหลงเขินเลยว่า
ไม่ใช่ครับ
เขินเลยว่า
เดี๋ยวจะส่งรายชื่อไปให้นะ แล้วก็เดี๋ยวฝากดูด้วยครับผม
ได้ครับจะทักมาใช่ไหมครับ
ครับ เออ
ที่ผมลงตีครับ
ส่งรายชื่อครับส่งรายชื่อ
ไอ ผมถามเรื่อง hood ด้วยได้ไหมครับ คือ
ได้ครับ
hood ที่ใช้ในการแข่งกับ hood ที่อยู่ในประเทศมันคนละตัวครับ อันนี้มันได้ไหมครับเพราะผมจะ
ได้ครับได้
ผมจะมาแจ้งเรื่องเปลี่ยน hood ด้วยครับ แบบลงทับอะมันต้องเฉพาะวันเสาร์ใช่ไหม
ลงครับ มันตามจริงมันลงได้ทุกวันครับ แต่แค่วันเสาร์มันถูกกว่า
ถ้าวันปกติเท่าไหร่ครับ
วันปกติ300,000ครับ
โอ้
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็100,000
300,000โอเคงั้นรอลงทับก็ได้แต่ว่ามันเป็นเซิร์ฟแยกใช่ไหมครับ ถ้าจะเล่นเวลาแข่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ครับ
ครับครับผม
เริ่มแข่งวันที่24ใช่ไหมครับ
ใช่น่าจะใช่นะ
อ๋ออาวุธนี่ก็คือเหมือนที่แจ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พูดถึงการแข่งแล้วว่าแต่สภาโสดไหมครับ
ไม่โสดครับ ไม่โสดครับ
อุ้ยอุ้ย
กลับ
ไปเถอะไอ้เหี้ยไปเถอะไอ้เหี้ยว้ากูระเบื่อไอ้เหี้ยเขาคัดยังไงของเขาวะ
กลับ คือเอาง่ายๆคือพี่ต้องไปสอบเองนั่นแหละผมว่าไม่งั้นไม่
เออ มันต้องถึงมือกู